นางพัทธนันท์ ด่อนดี ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอศรีนคร รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย มอบหมายให้ครู กศน. ร่วมต้อนรับและให้ข้อมูลแก่ นางสาวสุรางค์ศรี วาเพชร ผู้อำนวยการกลุ่มภูมิปัญญาท้องถิ่นและนวัตกรรมด้านการเกษตร และคณะทำงานกองวิจัยและพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนกลุ่มผ้าย้อมดินถิ่นก่อนประวัติศาสตร์บ้านวังหาด ตำบลตลิ่งชัน เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2565 ณ ที่ทำการกลุ่มผ้าย้อมดินถิ่นก่อนประวัติศาสตร์บ้านวังหาด เพื่อติดตามการพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อเสริมสร้างอัตลักษณ์พื้นถิ่น จังหวัดสุโขทัย ประจำปีงบประมาณ 2565 ตามโครงการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรตามอัตลักษณ์ และพัฒนาท้องถิ่น กิจกรรมพัฒนาฐานข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการเกษตร เพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์พื้นถิ่น ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย